พุทธคุณพระเครื่อง สวัสดีครับ กลับมาพบกับพุทธคุณพระเครื่อง วันนี้พบกับวัตถุมงคลของ หลวงพ่อดำธรรมปาโล วัดสันติธรรม อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว กับกุมารทอง มหาพูดลิ้นทอง องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่ว ตอกโค๊ต จัดสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดูเข้มขลังมาก กุมารทองรุ่นนี้ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขาย เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อดำท่านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของลูกศิษย์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กุมารทองรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์กับลูกศิษย์ของท่านอย่างมากมาย ที่นำไปบูชา จนเป็นที่รู้จักกันดี เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อดำที่สร้างชื่อให้กับหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำท่านเป็นเกจิสายวิชาเขมร เจ้าตำรับมนต์เสน่ห์เขมรพันปี ท่านได้ทำการเสกผงมหาพูดลิ้นทอง เพื่อบรรจุไว้ในกุมารทองของท่าน จากประสบการณ์ที่ได้พบเจอจากผู้นำไปบูชา จึงทำให้วัตถุมงคลของท่าน เป็นที่เสาะแสวงหาของคนทั่วไปและลูกศิษย์ลูกหาของท่าน จึงนำมาให้รับชมกัน เพื่อศึกษาเป็นพื้นฐานก่อนสะสมหรือบูชา ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ รับชมคลิปใหม่ได้ทุกวันพฤหัสบดี สวัสดีครับ